Marketing Plan ของบริษัท amway เข้าใจเพียงแค่ หนึ่ง หน้ากระดาษเดียว ไปรับชมกันได้ในคลิปนะครับ โอเคสวัสดีนะครับ ก็ไอซ์นะครับผมก็ปัจจุบันก็เป็นวิศวกรนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจ amway ควบคู่ไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับแผนการตลาดนะครับ เดี๋ยวจะสอนเขียนกันไปทีละขั้นตอนทีละ step เลยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ นะครับ ผมจะขอเริ่มที่ช่องแรกนะครับ ผมเชื่อว่าในส่วนตัวของผมเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนที่เราจบมาใหม่ ๆ เนี่ย เราก็ ต้องการหางานนะครับ แล้วก็เราก็มุ่งหวังอย่างเดียวครับ รายได้ เราก็ต้องการหารายได้ที่ มาก ๆนะครับ แต่วันนี้นะครับ พอเวลาอายุเราเพิ่มขึ้นนะครับ เงินเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลัก ทั้งหมดอีกต่อไปนะครับ วันนี้เนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นนะครับ มันจะมีปัจจัยทั้งหมด สี่ ปัจจัยนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็คือเงินเวลาความมั่นคงนะครับ แล้วก็อิสรภาพนะครับ ดังนั้นโจทย์ของเราวันนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะต้องดูในเรื่องของงานอะไรนะครับ ที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตของเรานะครับ ให้มันได้สมดุลทั้ง สี่ เรื่องนี้นะครับ คุณจะทำงานอะไรก็ได้นะครับ ขอให้มันเข้าทั้ง สี่ ข้อนี้ ดังนั้นนะครับ วันนี้ธุรกิจ amway นะครับ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะครับ ที่สร้างรายได้นะครับ มีเวลาสร้างความมั่นคงนะครับ financial นะครับ แล้วก็ freedom อิสรภาพนะครับ วันนี้เราโจทย์ขอให้ทุกคนตั้งอยู่ที่ สี่ เรื่องนี้นะครับ คราวนี้เรามาทำความเข้าใจว่างานบนโลกนี้ มีทั้งหมดกี่แบบนะครับ จากหนังสือเรื่อง เอ่อพ่อรวยสอนลูกนะครับ งานบนโลกนี้มีด้วยกันทั้งหมด สี่ แบบนะครับ E employee ก็คือลูกจ้างนะครับ S self employee ธุรกิจส่วนตัวครับ B business owner นะครับ เจ้าของ กิจการ แล้วก็ I investor นะครับ นักลงทุน วันนี้นะถ้าเกิดคุณยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับ จบมานะครับ ก็การทำงานเป็นลูกจ้างเนี่ยเป็นสิ่งที่เริ่มต้นง่ายมากๆนะครับ แล้วก็หาประสบการณ์ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่วันนี้ข้อสรุปในหนังสือของ พ่อรวยสอนลูกนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนคือคนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ซึ่งเป็นรายได้แบบ active income นะครับ active income นะครับ คือมีแรงนะครับ มีเวลาไปสร้างเงิน นะครับ วันใดวันหนึ่งไม่มีแรง วันใดวันหนึ่งไม่มีเวลา เงินก็หมดไปนะครับ หกสิบ ปีเกษียณเกษียณก็คือสำหรับลูกจ้าง สำหรับธุรกิจส่วนตัวปิดร้านก็คือไม่มีรายได้เข้านะครับ แต่วันนี้เนี่ย เอ่อ self employee ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็สามารถเอ่อ มีรายได้เข้ามาเยอะ ได้นะครับ เพราะว่าเกิดจากการเป็นธุรกิจของตัวเองทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย ปิดก็ไม่มีรายได้นะครับ แต่วันนี้นะครับทางขวาทางขวามือเนี่ยคน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ฝั่งนี้เองครับ แล้วก็เป็นรายได้แบบ passive income นะครับ รายได้ที่เกิดจากการมีแรงมีเวลาแต่ไปสร้างระบบนะครับ ให้สร้างให้ระบบเนี่ยสร้างเงินขึ้นมาอีกที ในวันหนึ่งในวันหนึ่งเราไม่มีแรง วันหนึ่งเราไม่มีเวลา แต่เงินมันก็จะยัง สร้างให้เราอยู่ นะครับ ดังนั้นวันนี้ธุรกิจ amway นะครับ อยู่ใน B Business Owner นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีธุรกิจขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น บริษัท จัดจำหน่ายต่างๆ บริษัท ซี พี Central ต่างๆนะครับ ธุรกิจแฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็น เเขาเรียกว่า น้ำต่างๆ บุฟเฟ่ต่างๆนะครับ ธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ อยู่ในนี้หมดเลย และ amway ก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ และนี่คืองานสี่แบบทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มไหนกันบ้างนะครับ วันนี้ข้อเสียของนักลงทุนคือต้องมีเงินทุนเยอะๆนะครับ เราถ้าเกิดเป็นคนทั่วไปเนี่ยเราอาจจะค่อนข้างทำยาก นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็น E อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในวันนึงเนี่ยเราอยากจะมีรายได้ที่เราหยุดทำยังมีรายได้อยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ก็สามารถเริ่มเริ่มในขั้นต้นได้ นะครับ นะครับ Self Employee ก็ต้องมีเงินลงทุนนะครับ มีความเสี่ยง แล้วก็ผันผวนตามเศรษฐกิจนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ ธุรกิจ amway นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเรื่องหนึ่งที่หนึ่งเลยนะครับ เริ่มต้นง่ายนะครับ เริ่มต้นง่ายยังไง เดี๋ยวไปดูอีกถัดไปนะครับเอออันนี้คือทั้งหมดคืองานสี่แบบ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าเพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ ถัดมานะครับสินค้าของบริษัท amway นะครับ ก็ง่ายๆเลยคือสินค้า พื้นฐาน นะครับ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ประจำวันครับ อันนี้เรามาดูโมเดล โมเดลทั่วไปนะครับ ทั่วไปเนี่ยก็เริ่มต้นที่โรงงานเนาะสินค้าทุกอย่างเริ่มต้นที่โรงงาน โรงงานเนี่ยจะเริ่มที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มายังจัดจำหน่ายนะครับ จัดจำหน่ายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มา ค้าส่ง อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มา ค้าปลีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มายังผู้บริโภคซึ่งเป็น ผู้บริโภคเรานั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ นะครับ อันนี้คือในแบบทั่วไปนะครับ ค่าการตลาดตรงนี้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับบริษัทขนาดใหญ่พ่อค้าคนกลางต่างๆ ได้รับถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับ บริษัท amway นะครับ เหมือนกันเลยครับ amway เรามีโรงงานเหมือนกันที่ เอดารัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกานะครับ มีส่วนแบ่งทางการตลาด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เปิดโอกาสให้ชายหญิง นะครับ ทั่วโลกได้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง นะครับ เพียงลงทุน นะครับ เริ่มต้นลงทุนเพียงแค่สมัครเป็นนักธุรกิจ เก้าร้อย บาท นะครับ สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับทำธุรกิจได้ นะครับ แล้วก็ลดราคาสินค้านะครับ แล้วก็ ประกัน อุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท นะครับ ต่ออายุปีละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ชายหญิงอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปสามารถทำธุรกิจไม่ดูในเรื่องของวุฒิการศึกษา ไม่ดูสีผิว เพศ เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามามีโอกาสทางธุรกิจตรงนี้ รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสะสมเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ